มาแล้ววันนี้กำลังใจเต็มเปี่ยมเรามาแบบว่าจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะฮะยกเว้นตุ๊กตาระหว่างนี้ก็อย่าเพิ่งเปิดจอดูดีกว่านะครับระหว่างโทรศัพท์มามันก็คงจะไม่มาตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไขเคาะประตูยังอย่าพึ่ง ทั้ง3ตัวยังอยู่ที่เดิมครับ โอ้แต่3ตัวนี้ยังอยู่ที่เดิมครับโอเคฮะสบายๆครับนั่งตากพัดลมนี่ยังไม่ได้ใช้แบตมากเลยนะลดโอ้โห 10% อุ้ยพี่เป็ดจ๋า sorry out of order เฉยหมายความว่าโอ้ยเดี๋ยว มีประสบการณ์ เขาเรียกมีประสบการณ์ โอ้โหหายหมดยกแก้ง พี่ตายอยู่นี่ พี่บีแล้วครับ พี่เป็ดก็ให้ <coughs> โอ้ยขนลุกเลย มาที่ขนลุกเลยโอ้พี่เป็ดก็ยังพี่เป็ดไปแล้วเปิด เป็ดไปไหนโอ้โหยังอยู่ข้างๆเอ้ยพี่ตายโอ้โหเป็ดไปตายมา โอ้ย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 โอ้โหดูมาพร้อมกันโอ้โหโดยมิได้นัดหมายโอ้ยหรือมึงนัดกันทำไมไม่นัดกูด้วยกูได้ไม่อยู่ให้กูรอดไปได้กูจับทำเป็ดย่าง โอ้ไฟดับพอดี6 โมงตะกี้ได้ไหม ว้าวพี่หมี ไม่เอาดิ จะ6 โมงถึงแล้ว พี่หมีโอ้ เย้ เสียงอะไรอยู่ข้างๆ พี่หมีหลอกกู